胆小的妻子 ภรรยาขี้ระแวง 胆小的妻子 ภรรยาขี้ระแวง 姐，你的脸色不太好。 เอกว่า สีหน้าคุณดูไม่ดีเลย 姐，你的脸色不太好。 เอกว่า สีหน้าคุณดูไม่ดีเลย 咦，是啊，我老婆夜里根本不让我睡觉，稍有动静，她就惊叫起来，以为是贼来了。 โธ่ ภรรยาของผมน่ะสิ ปลุกผมตื่นทั้งคืนเลย พอมีเสียงดังเพียงเล็กน้อย เธอก็จะทึกทักว่าขโมยขึ้นบ้าน 咦，是啊，我老婆夜里根本不让我睡觉，稍有动静，她就惊叫起来，以为是贼来了。 โธ่ ภรรยาของผมน่ะสิ ปลุกผมตื่นทั้งคืนเลย พอมีเสียงดังเพียงเล็กน้อย เธอก็จะทึกทักว่าขโมยขึ้นบ้าน 姐，偷行窃是不会出声的呀。 เอก ก็ขโมยที่ไหนเล่าเขาจะทำเสียงดัง 姐，偷行窃是不会出声的呀。 เอก ก็ขโมยที่ไหนเล่า เขาจะทำเสียงดัง 乙，我也是这么对她说的，可那更糟了。โธ่ ผมก็พูดแบบนี้กับเธอแหละ แต่มันยิ่งแย่กว่าเดิมซะอีก 乙，我也是这么对她说的，可那更糟了。โธ่ ผมก็พูดแบบนี้กับเธอแหละ แต่มันยิ่งแย่กว่าเดิมซะอีก 姐，怎么了？ เอก มันเป็นยังไงเหรอ 姐，怎么了？ เอก มันเป็นยังไงเหรอ 乙，从此，她夜里听不到声音，就把我叫醒。โธ่ ตั้งแต่นั้นมา แม้ว่าเธอจะไม่ได้ยินเสียงอะไรในตอนค่ำคืน เธอก็จะปลุกผมตื่นขึ้นมาน่ะสิ 乙，从此，她夜里听不到声音，就把我叫醒。โธ่ ตั้งแต่นั้นมา แม้ว่าเธอจะไม่ได้ยินเสียงอะไรในตอนค่ำคืน เธอก็จะปลุกผมตื่นขึ้นมาน่ะสิ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ